สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปซัมเมอร์ 2022 แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับโรดี้ออกไปอีก 5 ปี ไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปี 2027 เดลี่เมลรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังคงเจรจาอย่างต่อเนื่องเพื่อตกลงค่าตัวของเจสเปนกับทางมิดเดิลสโบซึ่งจนป่านนี้ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของสเปนไม่ได้เดินทางไปปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมมิดเดิลสโบที่ประเทศโปรตุเกส โดยเขาอยู่ฟื้นฟูสภาพความฟิตที่ร็อกคลิฟเทนนิ่งกาวหลังจากกลับมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นก่อน มุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าบาร์เซโลนายืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเฟรันตอเรสบาดเจ็บเท้าจากการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นแต่ยังไม่มีการยืนยันว่าเฟรันตอเรสจะต้องพักฟื้นนานแค่ไหนซึ่งจากปัญหานี้อาจทำให้เขาพลาดการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในช่วงสุดสัปดาห์หน้าด้วยสกายเยอรมนีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกคาดว่าจะได้รับข้อเสนอสุดท้ายจากทางบาร์เซโลนาจำนวน 50 ล้านยูโร ไม่รวมโบนัสตามเงื่อนไขอีกจำนวนหนึ่งเป็นค่าตัวในการย้ายทีมของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งอาจทำให้เสือใต้ยอมใจอ่อนตอบรับข้อเสนอฉบับนี้ทั้งนี้ค่าตัวของเลวันดอฟสกี้จะช่วยสนับสนุนบาเยิร์นในการทุ่มข้อเสนอคว้าตัวมัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กของยูเวนตุสที่ถูกตั้งราคาไว้สูงถึง 80 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยสกายอิตาเลียรายงานว่ายูเวนตุสกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กหน้าใหม่เพราะมีโอกาสจะเสียมัตไทเดลิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเดิมทีม้าลายพิจารณาคาลีดูคูลีบาลีเซนเตอร์แบ็กของนาโปลีกับเกลสันเบแมกองหลังของโตริโนแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองรายจะย้ายไปเล่นกับทีมอื่นทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสมองไปที่กาเบรียลมากันเยสกองหลังของอาร์เซนอลเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับการคว้าตัวถึงแม้อาร์เซนอลจะตั้งราคาไว้สูงถึง 40 ล้านยูโรแต่อาจจะมีการต่อรองกันได้เล็กน้อยอาแจกอัมสเตอร์ดัมประกาศเซ็นสัญญากับโอเว่นไวดานเป็นเวลา 5 ปีหรือจนถึงปี 2027 ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ